สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมชมรมสื่อดอนเมืองและหนังสือพิมพ์เฟสไลน์นิว อี พี นี้เรานำท่านผู้ชมไปที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง ไปชมบรรยากาศกิจกรรมการเตะฟุตบอลเชื่อมความสามัคคีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โครงการของสภากรุงเทพมหานคร วันนี้วันจันทร์ที่ สาม เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีสกไม้ คุณวิพุทธศรีวะอุไลสมาชิกสภากรุงเทพเขตบางรัก ชุดเสื้อสีแดงนำทีมสภากทมลงดวลเพลงเกือกกับทีม รวมเพื่อนชุดเสื้อสีเหลือง บรรยากาศในสนามเป็นเช่นไร มีอะไรให้น่าติดตามชมบ้างเราไปรับชมกันครับ